มาค่ะ ทุกบ้านต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านต้องการสื่อสารเรื่องใดกับคุณ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะ สิ่งที่บอกก็คือช่วงนี้ให้ปิดวาจาหน่อยก็ดีนะ บางทีการรู้การเห็นอะไรมาตอนนี้แล้วเอาไปบอกคนอื่น เอาไปพูดต่อน่าจะไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ ปิดวาจาบ้างก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่ง <coughs> ไม่มีเรื่องของความลับอะไรของคนอื่น แต่เป็นเรื่องของการพูดของคุณเนี่ยแหละ คือพูดไปเรื่อยหรือรู้หรือแบบว่าอาจจะหมายถึงติฉินนินทาคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วงนี้อยู่เงียบๆดีกว่านะคะ วิพากษ์วิจารณ์อะไรคนอื่นมันคือการพูดลบๆใช่ไหม พอเราพูดออกไปมันเหมือนว่าเราเองอาจจะได้สิ่งนั้นตอบกลับมาเป็นสองเท่า เหมือนเราทำอะไรไปแล้วเราได้ผลแบบนั้นน่ะ แล้วผลที่เกิดขึ้นน่ะ ส่วนมากแล้วมันจะหนักยิ่งกว่าตอนที่เราทำไปอย่างนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะ แต่ว่าเหมือน รู้เอาไว้ก่อน เราก็จะได้ระมัดระวังนะคะในช่วงนี้ แล้วก็อาจจะยังหมายถึงว่าช่วงนี้ให้ทำบุญทำทาน เห็นแบบเนี่ย อันนี้เป็นภาพของขอทานใช่ไหมคะ ก็ทำบุญทำทานอะไรกับ เอ่อ ทำบุญโดยวิธีนี้อาจจะแบบว่า ทำให้คุณ เหมือนสบายใจยิ่งขึ้น คือการทำบุญมันสบายใจอยู่แล้วล่ะ แต่มันอาจจะทำให้ เอ่อ ให้มันสอดคล้องกับหน้าไพ่ เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำบุญอะไรช่วงนี้ใช่ป่ะ หรือเราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำบุญอะไรอย่างที่เราเคยทำอย่างเงี้ย ดังนั้นมาทำกับผู้ยากไร้นะคะ คนที่ไม่ เนี่ยเหมือนไม่มีปัจ ไม่มีการเป็นอยู่ที่ดีอ่ะ เห็นอยู่ข้างทางอะไรก็ให้ไปบ้างบนสะพานลอยอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ สิ่งที่เหมือนชัดเจนในไพ่นี้ก็คือช่วงนี้อย่าวิพากษ์วิจารณ์ อย่าพูด อย่านินทา หรือรู้ความลับอะไรใครมาเนี่ย ก็นิ่งๆเฉยๆไว้ก่อนนะคะ พูดต่อไปมันอาจจะส่งผลร้ายให้กับเรา อันนี้ก็เป็นคลิปสุ่มนะคะ ก็ดูกันเพื่อเพื่อแบบเออระวังตัวแค่นั้นเองนะคะ อะไรที่คิดว่าใช่ก็รับไว้ อะไรไม่ใช่ก็ปัดผ่านไปนะคะ สวัสดีค่ะ